สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวนะคะ วันนี้เนี่ยจะมาสาธิตการทำสันในวัวต้มกะหล่ำปลีม่วงนะคะ ก็ถ้ายังไปร้านอาหารไทยบางร้านก็ยังจะพบแกงชนิดนี้อยู่ได้เหมือนกันนะคะ วันนี้เราจะมาลองทำกันดูค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง ค่ะ ส่วนผสมของสันในวัวต้มกะหล่ำปลีม่วงนะคะ ก็ อย่างแรกเลยจะมีเนื้อก่อนนะคะ ปกติจะใช้เป็นเนื้อสันนะคะ แต่ว่าวันนี้เราใช้เป็นเนื้อน่องนะคะ จะได้เป็นมันๆนิดนึงนะคะ แล้วก็นี่ค่ะกะหล่ำปลีม่วงนะคะ เราก็จะมีตัวหัวกะทิ หางกะทิ น้ำปลา น้ำตาลทรายแบบไม่ฟอกสีนะคะ อันนี้ไม่บังคับนะคะ คือน้ำตาลทรายธรรมดาก็ได้ ส่วนนี้จะเป็นส่วนของน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มของอันนี้ก็คือจะเป็นน้ำพริกกะปิเนี่ยแหละนะคะ ก็จะมีกะปิที่เผานะคะ แล้วก็กระเทียม พริกขี้หนู น้ำตาลปี๊บ กุ้งแห้งป่น น้ำมะนาว สำหรับอัตราส่วนนะคะ คุณผู้ชมเข้าไปดูได้ที่ food travel dot t v นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มทำตัวสันในต้มกะหล่ำปลีม่วงกันเลยนะคะ เริ่มแรกก็คือเอาหางกะทินะคะ หางกะทิใส่หม้อนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ตั้งให้เดือด แล้วเดี๋ยวพอเดือดเราถึงจะใส่เนื้อลงไปเคี่ยวนะคะ ถ้าใช้ กะทิสดเราก็คั้นหัวคั้นหาง แต่ถ้าเป็นกะทิกล่องเนี้ยนะคะ ก็คือเทออกมาแยกส่วนแรกไว้ก่อนที่ข้นๆ ส่วนที่สองเนี่ยผสมน้ำเติมเข้าไปนะคะ ให้มันเจือจางก็จะเป็นหางกะทิ ทีนี้นะคะ เราก็จะรอให้เดือดนิดนึง เดี๋ยวค่อยกลับมาดูตอนเดือดแล้ว แล้วเดี๋ยวเราใส่เนื้อกันค่ะ ค่ะ นี่กะทิเราเดือดแล้วนะคะ เราก็เอาเนื้อเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หรี่นะคะ เป็นไฟอ่อนนะคะ เราก็จะเคี่ยวตัวเนื้อเราเนี่ยนะคะ ไปเรื่อยๆด้วยไฟอ่อนเนี่ย จนกระทั่งเนื้อเปื่อยนะคะ ก็ อาจจะมีถ้าน้ำน้ำกะทิงวดบ้างเนี่ย ก็เติมตัวน้ำลงได้เล็กน้อยนะคะ หรือตัวกะทิเติมได้เล็กน้อย เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเปื่อย เดี๋ยวค่อยเช็คดูด้วยใช้ส้อมเนี่ยนะคะ จิ้มดูแล้วถ้านิ่มเปื่อยก็แสดงว่าใช้ได้ นี่เราจะปล่อยให้มัน เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีค่ะ ค่ะระหว่างที่เราต้มตัวเนื้อในกะทิเนี่ยเคี่ยวให้มันเปื่อยนะคะเราก็จะมาทำตัวน้ำจิ้มหรือเป็นน้ำพริกกะปิเนี่ยเตรียมเอาไว้นะคะ ก็เอากระเทียมใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็พริกขี้หนูนะคะ เหลือไว้ลอยหน้า จริงอันนี้ก็จะจริงๆจะไม่ค่อยเผ็ดมากนะคะแต่ว่า ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่ไป นิดพริกเพิ่มได้นะคะ กะปิค่ะกะปิก็คือ <coughs> ถ้ามีใบตองก็ห่อใบตองแล้วก็ปิ้งหน่อยก็ได้นะคะจะได้หอมๆ กุ้งแห้งนะคะ น้ำมะนาวค่ะ ถ้าคุณผู้ชมมีมะอึกหรือ มะดันอย่างเงี้ยนะคะก็สับๆซอยๆใส่ด้วยก็จะเพิ่มรสชาติยิ่งขึ้นนะคะ ก็เคล้าให้เข้ากันนะคะแล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ นี่นะคะก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ คือคุณผู้ชมก็ชิมดูถ้าสมมุติว่ายังมัน เพราะว่าขึ้นอยู่ตัวกะปิด้วยนะคะกะปิเค็มมากเค็มน้อยถ้ากะปิเนี่ยไม่เค็มมากเนี่ยเราสามารถเติมน้ำปลาหรือเกลือลงไปได้อีกนะคะแต่ถ้านี่เราไม่ได้ใส่น้ำปลาเพราะกะปิเราค่อนข้างเค็มนะคะวันนี้ ค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็ตักใส่ภาชนะแล้วก็พักไว้นะคะเดี๋ยวเราค่อยกลับไปดูที่เนื้อที่เราเคี่ยวไว้อีกทีนึงค่ะ ค่ะมาดูแกงกะทิต้มกะหล่ำปีของเราต่อนะคะเดี๋ยวเราถึงจะใส่กะหล่ำปลีตอนนี้เราเคี่ยวเนื้อนะคะเราจะดูว่าเนื้อเปื่อยหรือยังนะคะก็อาจจะ เอามาทดสอบดูจิ้มดูนะคะก็ค่อนข้างที่จะยุ่ยเปื่อยดีแล้วนะคะ เราก็เอาตัวหัวกะทิเนี่ยแหละค่ะเทใส่ลงไปเลยค่ะ มีเปิดไฟแรงได้ได้นะคะไฟกลางถึงแรงนะคะ จากนั้นเรารอให้เดือดสักนิดนึงนะคะเราจะเอาตัว กะหล่ำปลีเนี่ยใส่ลงไป อาจจะใช้เวลาเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีนึงแล้วกันค่ะ ค่ะนี่ตัวกะทิเราก็เดือดแล้วนะคะเราก็จะใส่กะหล่ำปลีม่วงลงไปเลยค่ะ เราก็จะต้มจนกะหล่ำปลีเนี่ยมันนุ่มเปื่อยนะคะหลังจากนั้นเราถึงจะมาปรุงรสค่ะ แล้วยังไงเดี๋ยวกลับมาดูตอนที่มันเปื่อยแล้วแล้วเราปรุงรสกันค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราต้มมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะเราก็ดูเช็คดูกะหล่ำเราก็ค่อนข้างนิ่มดีแล้วนะคะ อยากให้เปื่อยกว่านี้ก็ต้มนานอีกนิดนึงก็ได้นะคะถ้าน้ำงวดก็เติมน้ำหรือถ้ามีกะทิเนี่ยก็ใส่กะทิไปได้นะคะ เราก็จะปรุงรส เล็กน้อยนะคะจริงๆแล้วถ้าไม่ทานเผ็ดอะไรเลยเนี่ยก็เป็น ไม่ชอบปรุงเนี่ยก็ทานอย่างนี้ได้นะคะแต่ว่าเราใส่ให้มันมีความหวานนิดนึงเค็มนิดนึงนะคะ เพิ่มก็จะใส่น้ำตาลลงไปหน่อย แล้วก็ ใส่น้ำปลาค่ะ รสชาติก็จะออก หวานหวานเค็มๆนะคะอันนี้จะเป็นไม่เผ็ดเพราะฉะนั้นเนี่ย เด็กๆก็ทานได้นะคะ ก็ถึงเวลาเราก็จิ้มกับตัวน้ำพริกกะปิกะปิอีกทีหนึ่งนะคะจะเห็นว่าสีกะทิก็จะเปลี่ยนเพราะว่าตัวกะหล่ำปลีม่วงที่เราต้มเนี่ยนะคะทำให้น้ำเป็นสีม่วง ยังไงเดี๋ยวเราก็ไปจัดจานเสิร์ฟกันเลยแล้วกันค่ะ ค่ะนี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะตัว เนื้อสันในต้มกะทิของเรา แต่อย่างที่บอกวันนี้เราเป็น เนื้อน่องนะคะเราไม่ได้ใช้เนื้อสันใน เราก็จะใส่ ตัวชามที่เราจะเสิร์ฟนะคะ สักสามชิ้น จะเห็นว่า อันนี้ น้ำจะค่อนข้างจะเนียนๆหน่อยเป็นเพราะว่าเราใช้กะทิกล่องนะคะ ถ้า อยากให้มีแตกมันเยอะๆก็แนะนำว่าซื้อเป็นกะทิสดแล้วมาคั้นดีกว่าอันนั้นก็จะทำให้เป็น มันในตัวน้ำกะทินะคะ ที่เหลือก็เป็นน้ำน้ำ แล้วก็อย่างที่บอกคือทานเครื่องจิ้มหรือน้ำจิ้มที่ทานคู่เนี่ยนะคะก็คือน้ำพริกกะปิเนี่ยนะคะก็ทานคู่กับตัวเนื้อแล้วก็ตัวกะหล่ำก็ยิ่งเพิ่มรสชาติเข้าไปอีกนะคะไงก็คุณผู้ชมลองเข้าไปดูได้นะคะที่เว็บไซต์ของเราที่ food travel dot tv วันนี้ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot tv สวัสดีค่ะ